มานะครับสามสองหนึ่ง ไปเช็ค แต่พี่จะถามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ลีโอครับ
ลีโอลีโอเล่นมากี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปีกว่า
หนึ่งปีกว่าๆอันนี้รถลีโอใช่ไหม วันนี้เราเรามา bike check กันก็คือโดยรวมเนี้ยเป็นรถน้องลีโอเลยฝีมือแบบไม่ธรรมดานะคนนี้บอกก่อนเริ่มจากเฟรมก่อนเฟรมยี่ห้ออะไรครับเฟรม
ยี่ห้ออะไรนะ
อเลสนะครับเฟรมยี่ห้ออเลสแผ่นยี่ห้ออะไรครับ
แอน โอ อี เอ็ม ครับ
โอ อี เอ็ม คอครับนี่คอคอของอะไรเอ่ย
วาย อี นะ
อ่าฟาอีนะครับตะเกียบติดรถมากับเฟรมเลยเนาะ
ใช่
ก็คือคันนี้ได้มาจากเชียงกงแล้วมาอัปเกรดเองใช่ป่ะมาพร้อมเบรกหน้าหลังเบรกก็ติดรถมาง่ายๆนะครับปลอกแฮนด์ติดรถมาเหมือนกัน bar end ดีกว่า bar end bar end ของอะไรเอ่ย
เออของอะไรนะ
อเลสนะครับผมเบาะยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อเออเออน่าจะ
ออทัม
ออทัมนะ
เออเฮอออทัมหลังอานอะไรครับ
ดี เค ครับ
หลังอานดีเคนะครับเบรกหน้าเทคโทนะครับผมขอบล้อชั้นเดียวคือเป็นรถเป็นรถเด็กอะแต่ยางอะตรงสเปคคือน้องเขาเล่น flatland บอกก่อน flatland เนี่ยยางก็จะเป็นอเลสนะครับไซส์สิบหกนิ้วนะแต่ดุมหลังนี่ไม่ธรรมดาบอกเลยดุมหลังนี่ของอะไรครับ
ไฟอีนะ
โอ้ยดุมหลังไฟอีซะด้วยนะครับตัวซิ่งขาจาน
อาจารย์เออ
ขาจานชิ้นเดียวป่ะ
ชิ้นเดียวนะ
ขาจานชิ้นเดียวบันไดเป็นของ
เออ โอ อี เอ็ม
โอ อี เอ็ม นะครับผมใบจานยี่สิบห้าฟันใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวให้น้องลีโอโซโล่ให้ดูเดี๋ยวว่าน้องลีโอเล่นอะไรได้บ้างนะครับอยากโชว์ท่าไหนดี
ทำบัญชีนะ
เอ้ยทำ machine ว่ะโอเคมาจัดไป แจ๋ว แจ๋ว ชัวร์จังวะ